โอ้ ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง น่าจะประมาณกิโลกว่าๆ นี่ได้นะครับ แต่คือคิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ฮ้างข้างใน
ออกมาหาต่อแต่เช้าเลยพี่น้อง มื้อนี้ติดฝนครับผม ไปไสบ่ได้เลย ฝนตกครับ เปียกแล้วครับ ดีนะครับ ข้างนาเถียงนาเถียงนี่เพิ่นมีอู่เนาะ ได้นอนอู่เล่นท่าครับ ไอ้ละแวกนี้นี่นะครับ ละแวกสวนยางแถวนี้นะครับ มันมีแม่ต่ออยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่าวตุ้มนำมาแล้วล่ะ ยังบ่เห็นฮังนะครับ แต่ว่ามันมาติดฝนก่อน ถ้าฝนออกก็สิคิดว่าเนาะพี่น้อง ฝนตกดีดี บ้านบ่าวตุ้มตกซุมื้อเอาโลดพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากที่บุกตะลุยฝนมาเนาะครับ มาแต่พุ้นละพี่น้อง เถียงที่เฮานอนเซาอยู่พุ้นเนาะ ต่อมันข้ามมา หยอดลงต้นนี้เลยพี่น้อง มีแน่นอนฮัง แต่ว่าสิเป็นฮังที่เขาเอาแล้ว หรือว่าแบบใด เฮาไปเบิ่งกันครับ อาจจะเป็นเขาเอาแล้ว แต่ว่าต่อก็ลงหลายเด้พี่น้อง หรือบ่ทันเอา ไปลุ้นกันครับ <coughs> ฝนก็ตกรินพี่น้อง ขอให้ใหญ่เด้อ มื้อนี้ก็ลุยฝนเลยครับ หาต่อพี่น้อง ลงมาซื้อนี่ตัวต้นนี้แหละพี่น้อง ลงปึ๊บ เตะต่อ หน้าตรงนี้หน้าเขาเจ้าอะ หน้าประจำหน้าพี่น้อง อู้ ต้นบกไง ใส่เนาะเนาะ นี่ว่ามีคนเอาได้แล้ว อู้ อู้ บกหล่น อู้ ฮังไง พี่น้องเห็นแล้ว เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ ฮังไงเลย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ขึ้นทางใดเนาะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ฮังต่อพี่น้อง เดี๋ยวเอากล้องโทรศัพท์ซูมให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเตรียมของนะครับ กลับมาขึ้นเอาได้อยู่ส่ำนี้ แต่ว่าต้องฝนบ่ตกเด้ครับ ถ้าฝนตกอันตรายครับผม ต้นนี้เนาะครับพี่น้อง ต้นกระบกใหญ่นี่เนาะครับ สูงประมาณ 6-7 เมตรนี่พี่น้อง แต่ต้นมันใหญ่เนาะ เห็นบ่ฮังต่อครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ ถือว่าใหญ่อยู่เด้อครับ มากล้องบ่าวตุ้มบ่ชัด <laughs> กล้องโทรศัพท์พี่น้อง อีกกล้องตัวหนึ่งก็ซูมบ่ได้ เห็นเนาะครับ กลางจอเด้อ
โอ้ ใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง น่าจะประมาณกิโลกว่าๆ นี่ได้นะครับ แต่คือคิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ห่างข้างใน
ทางหนึ่งไปทางนี้เลยพี่น้อง ทางหนึ่งไปนี่ หม่องบ่าวตุ้มกลับมาสิพ้ออยู่ต้นกระบกใหญ่บ่หั่น เห็นแล้วครับ ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ต้นกระบกใหญ่น่ะ บ่าวตุ้มเห็นแล้ว <coughs> แต่ทางนี้ครับ ยังบ่ไปเด้อพี่น้อง บ่าวตุ้มยังบ่ทันได้ไปส่องกล้อง เดี๋ยวเฮาข้ามห้วยไปนี่ ไปส่องเบิ่งครับพี่น้อง คิดว่านะครับ เห็นแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิอยู่หม่องที่เฮาเอาได้บ่เท่านั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นเขตที่เพิ่นเลี้ยงงัวเด้แล้วนี่พี่น้อง เพิ่นอาจสิแพงจั่งซี้นะครับ คันเพิ่นเห็นเนาะ คันเพิ่นบ่ทันเห็นเฮาก็จัดครับ มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง ฝนตกต้นไม้ลื่นครับผม อันตรายต่อการขึ้นต้นไม้เด้อพี่น้อง อาจจะเป็นมื้อรุ่นเนาะครับ จั่งสิมาเอา มื้อนี้บ่าวตุ้มบ่กล้าเสี่ยงนะครับ อันตรายครับพี่น้อง